มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2559 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์ไม้โทศิษย์กำนันใหญ่มวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายต้นต้นมีโอกาสโดนนับโดนน็อกเสียเปรียบรูปร่างกว่า จะเข้าถึงตัวน่าจะโดนแข้งโดนหมัดคู่ชกก่อน จะแพ้เพชรระยองศิษย์นายกทวีปตะพงมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างช่วงชกสูงยาวฝีมือดีหมัดศอกออกได้รุนแรงหนักหน่วงต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อกคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวใจเกินร้อยท่าทรหดอาวุธมวยมองว่าหลากหลายกว่าคู่ที่2มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์เดอะกลับพัทยามวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องต่อยขวาเตะขวาได้รวดเร็วและแม่นยำคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่ง แข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายความหนักแรงของอาวุธดีกว่าแต่เหลี่ยมเชิงมวยมองว่าเป็นรอง จะแพ้สายฝน รัตนภานุมวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องถนัดซ้ายเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเตะซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งวงในมีเหลี่ยมพลิกตีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงคล่องแคล่วว่อง วออาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่า